คนวันนี้เป็นช่วงตอบคำถามกับกัลฐิดานะคะ ซึ่งวันนี้เป็นคำถามคือ
ทำไมสองพี่น้องตระกูลสวอนถึงขี้งกคะ แต่ขี้งกขนาดนี้ทำไมไม่ไปสอบเป็น specialist เพื่อลดภาษี
คือจริงๆแล้วตระกูลสวอนเนี่ยนะมันก็จะมีความล้ำลึกของตระกูลสวอนไปอีก
อ่า
ตระกูลสวอนเป็นตระกูล ร่ำรวยมาแต่โบราณ
อ๋อ
เขาร่ำรวยมาก
อันนี้ไม่ side story มากๆ
ใส่ story มากๆสวอนเนี่ยแต่ว่าความร่ำรวยเนี่ยมันก็มาหยุดตรงยุคของเวนดี้กับวีคสวอน เพราะว่าพ่อแม่ของสองคนเนี้ยเสียชีวิตจาก การถูกล่าแม่มด
อ๋อ
คือในยุคสมัยก่อนอะที่มีการล่าแม่มดอะบางครั้งอะการล่าแม่มดมันถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแบบ ใส่ร้ายป้ายสียึดทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับ
อ๋อ
ถ้าอยากจะแก้แค้นใครอยากจะโกรธใครก็บอกมันว่าเนี่ยแม่มดอย่างเงี้ยคล้ายๆว่ากล่าวหาแล้วพอเขาถูกฆ่าอย่างเงี้ยทรัพย์สมบัติก็ถูกยึด ตระกูลสวอนเนี่ยก็เป็นตระกูลหนึ่งที่ถูกเพ่งเล็งเพราะว่าเป็นตระกูลของนักปราชญ์แล้วก็มีสภาพลักษณะนิสัยของตระกูลเนี้ยก็คือเป็นคนที่แบบ ฉลาด แล้วก็ไม่แบบ ไม่เก็บงำความฉลาดของตัวเองอ่ะ
อ่า
กูฉลาดกูเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่สนใจใครไม่สนใจโลกทำอะไรแบบบนพื้นฐานของความเชื่อของตัวเองเท่านั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นถูกที่ถูกเพ่งเล็งโดยง่าย
อ๋อ อ๋อ
ครอบครัวเนี่ยก็ถูกจับเผาทั้งตระกูลเลย
ถูกจับเผาหมดเลย
ใช่ถูกพิพากษาในยุโรปตอนนั้น
เพราะรวยจัดเก่งจัด
ใช่ใช่ซึ่งครอบครัวเนี้ย
อืม
ก็แต่เหลือตกมาคือพี่น้องสองพี่น้องสวอน
ก็คือวีกับเวนดี้
ใช่ซึ่งวิกเวนดี้เนี่ยก็เดินต่อแตะต่อแตะไปก็ไปเจอร้านขายสมุนไพรของวิทย์ แล้ววิทย์เนี่ยก็เป็นคนชอบของประหลาด ก็เลยรับลูกศิษย์ทั้งสองคนเลย
อืม
แล้วมันก็น่าแปลกที่ไอ้สองลูกศิษย์สองคนเนี้ยไอ้เด็กสองคนเนี้ยก็เลือกเรียนศาสตร์เดียวกันคือโฮโนรูอุส
อืม
เพราะว่าอาจจะด้วยเหตุผลว่า คือถ้าสังเกตใครสังเกตอะวีกอะจริงๆเป็นคนโหดนะถ้าดูจากเล่ม6เล่ม5จะเห็นเลยว่าก็ตายแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่มีความแบบอยากจะปกป้องตัวเองชีวิตตัวเองสูงมากอยากจะใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการอย่างเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก็เลยทำให้ทั้งสองคนอะเรียนโฮโนรูอุสซึ่งเป็นศาสตร์แห่งการทำนายและศาสตร์แห่งการกางอาณาเขต สุดท้ายแล้วเนี่ย ทั้งสองคนก็เลยกลายเป็นผู้ใช้ศาสตร์โฮโนรูอุสที่เก่งส่วนเวนดี้เนี่ยเธอก็แบบมีความเมพไปอีกนะถึงณวันนี้ก็คือเป็นแม็กลิสที่มีอายุยังมีอายุขัยอยู่ยังไม่ตาย
อืม
แล้วนั่นก็เหตุผลว่าพอศาสตร์เวทมนต์ขาวเนี่ยพอฝึกยิ่งฝึกก็ยิ่งเข้าใกล้ความเป็นธรรมชาติที่สุดใช่ไหมก็จะอายุยืนมีความเยาว์วัยแล้วก็ เริ่มพออยู่อายุยืนกับยาววัยปุ๊บก็ต้องรวยค่ะ นะ
ก็งกเริ่มงกเริ่มงก
เริ่มงกคนเราต้องกินต้องใช้นะอะไรอย่างงี้
<laughs> น้ำก็มีต้นทุนนะ
น้ำก็มีต้นทุนนะนี่ประโยคเด็ดของมาสเตอร์วีของเรา
เออ
นะคะเนี่ยก็เลยเป็นคนงกแต่ที่ไม่ไปสอบ specialist อะง่ายๆเลยขี้เกียจ จริงๆยังเป็นเหตุผลเดิม
ขนาดได้ลดหย่อนภาษีก็ไม่เหรอ
มันไม่คุ้มกันเสียเวลาเนี่ยหาเงินได้มากกว่าต้องอ่านหนังสือ
อ๋อต้องอ่านหนังสือ เสียเวลาหาทำมาหากิน
ใช่นอกจากเรื่อง
ไปสอบก็เสียค่าเดินทาง
เงินก็สำคัญแต่นอนสำคัญกว่านะ ถ้าได้เงินเหมือนกันก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้ไม่ต้องไปสอบหรอกอะไรอย่างนี้แต่เขาก็ส่งลูกศิษย์ไปสอบนะมาลิสเนี่ยเดี๋ยวก็ได้เปิดเผยปมนิดนึงในเล่ม5เนี่ยนะ
อืม อืม อืม
ก็ต้องลองกันดูต่อไปว่าตัวละครตัวนี้จะมาทำอะไรในเรื่องนี้นะคะ
อื
ก็
ม
ขอบคุณสำหรับคำถามสำหรับน้องคนนี้มีอีกคำถามหนึ่งใช่ไหมพี่วีเดี๋ยวเราทำคลิปหน้านะคะก็ชอบกดไลค์กด
ใช่เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้า
subscribe มีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ